กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง ที่ติดตาม ช่องของทิดอ่องนะครับ ทุกท่านนะครับผม นะครับ ก็ ก่อนอื่นก็เหมือนเดิมครับ ฝากชุดเลี้ยงนะครับผมของพยัคฆ์เมืองชลนะครับ ชุดเลี้ยง พยัคฆ์เมืองชล สามารถนะครับ เลี้ยงนะครับบำรุงเลี้ยงทำการแข่งขันนะครับ สนามจริงนะครับ ได้เลยนะครับ ด้วยการพิสูจน์นะครับ จากการที่ เห็นผลงานนะครับสำหรับ พี่น้อง เอฟ ซี ที่ติดตามทิศอยู่นะครับ ก็ มั่นใจครับมั่นใจนะครับ โดยส่วนตัวมั่นใจมากครับ ใช้แค่ สองตัวนี้นะครับ ใช้แค่สองตัวนี้นะครับ สามารถทำการแข่งขันสนามจริงได้เลยนะครับผม จริงๆนะครับ การันตีได้ว่าถ้าบำรุงเลี้ยงทำการแข่งขันนะครับ ได้ทุกราคาครับ ได้ทุกราคา ได้ทุกได้ทุกเกรดนะครับ ได้ทุกเกรดนะครับ ได้ทุกเกรดเลย ก็ข้อมูลการติดต่อนะครับ เดี๋ยวที่จะลงให้เหมือนเดิมครับสำหรับพี่น้องที่ ติดตามอยู่นะครับ ทั้งหมดทั้งมวลนะครับ สิ่งที่ลืมไม่ได้นะครับ ทิศก็นะครับ ขอขอบคุณนะครับ ขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่ให้การสนับสนุนทิศเนาะ อย่างท่วมท้นนะครับ อย่างท่วมท้น นะครับ รู้สึก ดีใจมากๆครับ รู้สึกดีใจมากๆอาจารย์ต้นก็ฝากขอบคุณนะครับ พี่น้อง ที่ให้การสนับสนุนนะครับ ชุดเลี้ยงของพยัคฆ์เมืองชลด้วยนะครับ ล่าสุดนะครับ ออย่างที่แจ้งไปในคลิปที่ผ่านมานะครับ เรื่องการปรับปรุงนะครับ ปรับปรุงเรื่องการแบบปั้นนะครับ ลูกกรอนนะครับ ลูกกรอนตัวนี้ครับ ทีแรก อาจารย์ต้น ในโดยส่วนตัวทิศนะทิศพอใจนะครับ แต่ว่าอาจารย์ต้นว่าสามารถทำให้ปั้นง่ายกว่านี้นะครับ อ่าแล้วก็ ปรับปรุงเรื่องการปั้นการจับตัวนะครับ แล้วก็มีพี่น้องนะครับ ประจำนะครับ ที่ให้การสนับสนุนประจำนะครับ สั่งมาหลายรอบแล้วนะครับ ก็มีนะครับ สั่งรอบอสั่งสองรอบขึ้นไปก็ก็มีปะปายนะครับ แจ้งมาเรื่องกระปุกเล็กครับ <laughs> จกยากคนว่าเออ จกยาก ที่ขอบคุณนะครับ ที่ขอบคุณขอบคุณหลายๆนะครับ ขอบคุณที่คอมเมนต์นะครับ คอมเมนต์เข้ามาแจ้งนะครับ เพื่อ ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับเนาะในการเริ่มต้นเนี่ย มันไม่มีอะไร perfect นะครับ ตั้งแต่เริ่มนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ ต้องรอคอมเมนต์นะครับ จากพี่น้องนะครับ คอมเมนต์มาว่า สิ่งไหนเกินสิ่งไหนขาดนะครับ คอมเมนต์บอกทิศนะครับ ทิศดีใจมากครับ แล้วก็แจ้งจารย์ต้นไปแล้วจารย์ต้นบอกว่าให้หมดล็อตนี้ก่อนนะครับ ให้หมดล็อตนี้ก่อน แล้วจะปรับปรุงใหม่นะครับ เรื่องกระปุกนะครับ เพราะว่า อ่ากระปุกเนี่ย แจ้งแจ้งเขาไปแล้วนะครับแจ้งออเดอร์เขาไปแล้วนะครับเนาะมันเปลี่ยนไม่ได้นะครับมันต้องหมดล็อตก่อนนะครับแต่อาจารย์ต้นบอกว่าได้ครับเดี๋ยวหมดล็อตนี้นะครับจะจะปรับปรุงเรื่องกระปุกให้ให้กว้างนะครับให้กว้างเพราะว่าโจกยากมา โจกยาก โอเคครับขอบคุณ พี่น้องนะครับที่ให้การอุดหนุนแล้วก็คอมเมนต์นะครับ สิ่งไหนนะครับเกินสิ่งไหนขาดก็แจ้งมาเลยครับแจ้งมาเลยถ้าคิดว่าเป็นพี่น้องกันนะครับ ที่จะได้นำมาปรับปรุงนะครับผม ก็ชุดเลี้ยงก็ไม่ต้องพูดอะไรมากนะครับเนาะก็ ที่เรารู้กันนะครับก็ประมาณหนึ่งนะครับประมาณหนึ่ง ชุดเลี้ยงนี่ก็สามารถบำรุงได้หลายสิ่งหลายอย่างนะครับทั้งพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับ แซมแหลมถ่ายนะครับบำรุงได้หมดเลยครับแต่ว่าถ้าทิศจะมาอวดอ้างสรรพคุณนะครับแล้วก็ ไปบอกทุกสิ่งทุกอย่างนะครับคือ ทางทางทิศเนี่ยเป็นผู้ผลิตเนาะครับก็สามารถทำได้ใน ในขณะเดียวกันนะครับเพราะว่าตัวผลิตภัณฑ์เป็นของตัวเองนะครับแต่แต่ทิศ อุดหนุนอาจารย์ต้นนะครับนี่อันนี้เป็นของอาจารย์ต้นนะครับนี่ไม่ใช่ของผมนะไม่ใช่ของทิศเด้อของอาจารย์ต้นนะครับของลูกชายนะครับ เนาะเขาก็มีครอบครัวเขานะครับเขาเป็นคนผู้ผลิตนะครับ เป็นพ่อก็ต้องอุดหนุนลูกชายเหมือนเดิมครับอุดหนุนลูกชายนะครับไม่ใช่ว่าอยากจะ ไปเอามาใช้ก็ไปเอาไม่ใช่นะครับแต่เพียงแต่ว่า ในการใช้เนี่ยที่ต้องการความความมั่นใจว่า ใช้ไปแล้วเนี่ย อะไรที่มันเกิดประโยชน์บ้างนะครับมันใช้ได้จริงไหมนะครับมันดีจริงไหมนะครับตัวเองต้องเอามาใช้ก่อนนะครับแล้วค่อยบอกคนอื่นนะครับมันพูดได้เต็มปากนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับผม สำหรับพี่น้องที่สนใจนะครับว่า ชุดเลี้ยงเนี่ยทำอะไรได้บ้างก็สอบถามมาเป็นอย่างๆก็ได้ครับเดี๋ยวที่จะแจ้งรายละเอียดให้อีกทีหนึ่งนะครับเนาะถ้าจะไปพูดซะทุกอย่างเนี่ยมันเหมือนกับบางคนเขาก็เชื่อนะครับคนเรามีคน รักคนเกลียดนะครับถึงจะมีคนรักขนาดไหนก็ต้องมีคนเกลียดมีมีคนไม่ชอบอยู่ดีนะครับ เราไปพูดมากมันก็เวอร์เหมือนดูเวอร์แต่จริงๆแล้วถ้าคนที่เคยใช้มันก็จะรู้ว่ามันไม่ไม่ได้เวอร์ครับ สรรพคุณนะสมุนไพรนะครับสรรพคุณจากสมุนไพรสามสิบตัวนี่ยังไม่หมดนะครับในการตอบแทนพี่น้อง เอฟ ซี ของทิศอ่องนะครับจานต้นเพิ่ม ตัวยาจีนนะครับเพิ่มยาจีนไปอีกนะครับประมาณ หกเจ็ด ตัวนะครับ เพิ่มให้นะครับเพื่อตอบแทน นะครับตอบแทนให้กับพี่น้องที่ให้การอุดหนุนนะครับดีให้มันดีขึ้นไปอีกนะครับให้มันดีขึ้นไปอีกอะไรที่มีส่วนบำรุงร่างกายของนักกีฬานะครับ ของนักกีฬาตัวรักเนี่ย อะไรที่มีมีส่วนบำรุงกล้ามเนื้อเส้นเอ็นอะไรก็แล้วแต่ครับในภายในระบบหมุนเวียนนะครับเลือดนะครับเอ็นกล้ามเนื้ออะไรต่างๆครับจารย์ต้นจัดให้หมดครับพาราเดิมครับไม่ไม่ไม่ขึ้นนะครับไม่ได้ขึ้นนะครับ นะครับแบ่งปันให้พี่น้องรับพาราเดิมครับ หนึ่งห้าศูนย์นะครับแล้วก็หนึ่งสองศูนย์เหมือนเดิมครับผมถ้า พี่น้องสั่งเป็นชุดนะครับ ไม่คิดค่าจัดส่งนะครับมีแค่บวกเพิ่มถ้าเกิดว่าเก็บปลายทางแค่นั้นเองนะครับโอเคครับผม เบ้าหลายยายห่าง มาเข้าประเด็นนะครับก็ ช่วงนี้ทิศก็เลี้ยงนะครับ เจ้าเทาแลมโบนะครับถ้าพี่น้องที่ติดตามเจ้าเทาแลมโบอยู่เป็น เอฟ ซี ก็ จะเกาะติดนะครับเกาะติดสถานการณ์ในช่วงนี้ครับเพราะว่า เป็น ต่างชาติที่ออกไปทำการแข่งขันกับต่างชาติด้วยกันแบบ รอครับเป็นเชิงสไตล์ที่ คู่ต่อกรนะครับไม่ว่าจะเป็นเชิงไหนนะครับ ถ้าไม่แข็งแกร่งจริงๆนะครับ ก็ ก็แบบรับยากครับรับยากเป็นสไตล์ที่ เดินนะครับเดินบุกไม่ให้เปิดโอกาสไม่เปิดช่องให้เลยครับเข้าไปดูที่หน้าเฟซทิศได้ครับทิศยังไม่ลบนะครับทิศยังไม่ลบ แต่ถ้ามีการแข่งขันนะครับที่มีเงินรางวัลสูงๆนะครับก็อาจจะมีการลบมาเพื่อ นี่แหละครับ แต่มันก็ เป็นไปไม่ได้หรอกครับเป็นไปไม่ได้หรอกมันเขาก็จะก๊อปไปแล้วแหละครับมันก็มีบ้างครับก็ไม่เป็นไรนะครับก็ตามกติกานะครับ เป็นสไตล์ นักกีฬาที่ทิศทำตอนนี้นะครับแล้วก็มั่นใจนะครับมั่นใจว่าสไตล์นี้นะครับสามารถ แข่งขันได้ นะครับแข่งขันได้ไม่ได้น้อยหน้าใครนะครับไม่ได้น้อยหน้าใครนะครับไม่ว่าจะเป็น ซุ้มเล็กซุ้มใหญ่นะครับเราสามารถที่จะออกด้วยเกรดเดียวกันนะครับเอาที่เกรดเดียวกันนะครับ เราสามารถที่จะออกไปต่อกรกับเขาได้นะครับสบายใจนะครับคือตอนนี้ทีมงานมั่นใจมากครับ แต่ก็ต้องพิสูจน์ตัวเองนะครับในไฟต์ต่อไปนะครับตอนนี้เจ้าเทาแลมโบก็สดแล้วครับทิศทำตัวสดแล้วครับเตรียม ออกหา คู่นะครับออกหาเนื้อคู่ประมาณวันที่สองนะครับวันที่สองเดือนหน้านะครับวันที่สองเดือนหน้าออกหาคู่แล้วก็ถ้าได้คู่ก็ทำการแข่งขันประมาณวันวันที่เก้าครับวันอาทิตย์ที่เก้านะครับผมถ้าเป็นตามกำหนดนะครับเนาะ โอเคครับวันนี้ทิศก็อาจจะมา พูดคุยกับพี่น้องเรื่องการเติม การเติมไก่การเติม สายเลือดเนี่ยครับ สิ่งที่ขาดเนี่ยการเติมสิ่งที่ขาด ก็มีพี่น้องนะครับหลายท่านนะครับหลายท่าน คือสอบถามเข้ามาเรื่องการเติมเนี่ย การเติม เราจะเติมแบบไหนนะครับสมมุติว่า สิ่งที่ขาดไปนะครับคือแข้งหน้านะครับ ถ้าอยากได้แข้งหน้าจัดๆนะครับ มีพี่น้องสอบถามเข้ามาว่าเราไปเอาแบบ ต่างชาติเลือดสูงนะครับต่างชาติเลือดสูงเป็นม้าเลือดสูงเนี่ย มาเติมจะดีไหมนะครับเพื่อให้ได้อยากได้แบบ แข้งหน้าจัดๆนะครับ ทิศก็พูดอยู่เสมอนะครับในการเติม <coughs> ขอโทษครับผม ในการเติมแข้งหน้าเนี่ย เราอย่าไปหวังนะครับเราอย่าไปมองที่ว่าเราจะต้อง นักกีฬาเราเนี่ยถ้ามีแข้งหน้าจัดๆนะครับแล้วจะได้เปรียบคู่ต่อคู่ต่อกรนะครับ ไม่เสมอไปนะครับไม่เสมอไปนะครับ คือแล้วแต่ภาคครับถ้าเป็นภาคเหนือก็ดีครับภาคเหนือก็ดีเพราะว่าสไตล์ภาคเหนือก็จะเป็นประมาณแข้งหน้าจัดๆนะครับแข้งหน้าจัดแม่นๆนะครับแม่นๆทีๆโคมประมาณนั้นครับ แต่ถ้าเป็นภาคกลางหรือว่าภาคอีสาน ที่เขา แข่งขันกันด้วย ร่างกายที่บึกบึน การเลี้ยงนะครับที่ ที่ หนักกว่านะครับ โครงสร้างกระดูกโครงสร้างนะครับสำคัญ กระดูกโครงสร้างจิตใจเพราะว่าเรายืนระยะนะครับเป็นเขาเรียกว่า แข่งขันทางยาวนะครับแข่งขันทางยาว ในการเติมเนี่ยครับทุกวันนี้นะครับทุกวันนี้ไม่ว่าพี่น้องจะ เติมสไตล์ไหนเหล่าไหนก็แล้วแต่ครับ คือมีพี่น้องสอบถามเข้ามาว่าถ้าเราจะอยากได้โครงสร้างนะครับอยากได้โครงสร้าง อยากได้กระดูกนะครับอยากได้จิตใจนะครับ เติม เติมง่อนเอาง่อนร้อยมามาใส่มาเติมจะดีไหมนะครับหรือว่า อยากได้แบบกระดูกโครงสร้างดีๆนะครับเอา เยียมามาผสมได้ไหมนะครับ มัน คือนะครับทิศบอกทิศจะแยกตรงนี้ให้ก่อนเป็นสองสองช้อยนะครับ มืดแล้วเหมือนฝนจะมาแต่ไม่มานะครับมันหนาวแล้ว คือแยกเป็นสองประเด็นนะครับถ้า ถ้าเราจะแยกง่อนกับเยียเนี่ยนะครับง่อนกับเยีย คือกระดูกโครงสร้างสองสายพันธุ์นี้ครับ คือมาเต็มร้อยแหละครับมาเต็มร้อยกระดูกดีโครงสร้างดีนะครับต่างกันที่จิตใจ ต่างกันที่จิตใจนะครับ ง่อนนะครับข้อดีของง่อนนะครับกระดูกโครงสร้างดีนะครับ หนักครับ หนักนี่หนักแน่ๆแหละครับง่อนนี่ครับ กระดูกดีโครงสร้างดีกล้ามเนื้อดีนะครับ เบอร์แข้งเนี่ยหนักหน่วงมากครับ แต่ช้านะครับแต่ช้า แต่จิตใจเนี่ย ถือว่าโอเคนะครับสำหรับง่อนนะครับ เป็นนักเป็นนักสู้ได้เลยครับเป็นนักสู้ได้เลยครับ คือไม่ต้องมีอะไรสงสัยนะครับ ข้อเสียเขาก็คือช้านะครับ แล้วก็มีพี่น้องถามเรื่องเยียนะครับ เอาเยียมาแทนได้ไหมแทนง่อนได้ไหมอะไรประมาณนี้ครับ มีทิศมาแยกง่อนให้นะครับง่อนเนี่ยกระดูกดีโครงสร้างดีมีเหลี่ยมลีลา แต่จิตใจไม่ดีนะครับจิตใจไม่ดี ถามว่าถ้าจะให้จิตใจดีดีได้ไหมดีได้ครับแต่ต้องรออายุครับรออายุคือ คือเขาจะสู้ช้าครับเขาจะสู้ไก่ช้า งข้อเสียของของเยียเนี่ย ส่วนมากเขาจะเป็น นักกีฬาที่มีเหลี่ยมลีลาออกล่อสั้นล่อยาวนะครับก็มีให้เห็นเยอะแยะครับสไตล์เขากระดูกโครงสร้างดีนะครับแต่ว่า จิตใจต้องรอจิตใจครับต้องรอจิตใจบางตัวนี่ มีให้เห็นนะครับมีให้เห็นถ่ายแล้วยังไม่สู้ก็มีครับนะครับ คือบางทีมัน ถ้าแบบว่า สมมุติว่าทิศจะนำเข้านะครับ ถ้าเป็นติดเยียเนี่ยถ้านำเข้าทิศจะเอาแบบคัดผ่าน นะครับคัดผ่านก็ต้อง ก็ต้องใช้ทุนสูงนะครับ แต่เราก็ต้องยอมเพื่อความชัวร์ นะครับถ้าเกิดว่านำเข้าเยียเนี่ย นะครับนำเข้าเยียเนี่ย มันสวยหล่อครับหล่อเป็นเป็นนักกีฬาแบบเป็นสายพันธุ์ที่หล่อสวยดูแล้วแบบ สวยเลยแหละครับ ดูไงก็สวยเยียเนี่ย หน้าตาฉลาดโง่เฮงดีเพราะเป็นนักกีฬาที่ส่วนมากจะมีเหลี่ยมนะครับเหลี่ยมลีลา แต่จิตใจนี่แหละครับ ทีนี้ก็มีพี่น้องมา สอบถามอย่างว่าครับ ถ้าจะเติมกระดูกโครงสร้างเนี่ยจะเติมแบบไหนดีนะครับจะเอาเยียหรือง่อนครับ ทิศแนะนำแบบนี้ครับพี่น้อง ทุกวันนี้นะครับทุกวันนี้ ไก่กีฬาเนี่ยมันเป็นยุคที่แบบเขาพัฒนา พัฒนา จนเราไม่ต้องไปใช้สูตรโบราณ นะครับเราไม่ต้องไปใช้สูตรโบราณว่า ต้องไปอยากได้ แข้งหน้าอยากได้ ปากไวนะครับปากไวแข้งไวอะไรประมาณนี้ครับ ต้องไปเอาพม่าร้อยอะไรเงี้ยครับ มาเติมนะครับหรือว่าอยากได้กระดูกโครงสร้างไปเอาง่อนเอาเยีย ทุกวันนี้นะครับ ถ้าเราขาดนะครับขาดเรื่องอจิตใจ พี่น้องไปหานะครับนักกีฬาเหล่าไหนก็ได้ของซุ้มไหนก็ได้ครับซุ้มใหญ่ ซุ้มใหญ่หรือซุ้มที่พี่น้อง เป็น เอฟ ซี เขา พี่น้องไว้ใจเขานะครับเชื่อมั่นในตัวเขานะครับในการคัดนักกีฬา ที่ทิศพูดแบบนี้ก็คือ นักกีฬาทุกวันเนี่ยครับ ไก่กีฬาทุกวันเนี่ยการพัฒนาสายพันธุ์นะครับมันสุดยอดแล้วครับเราไม่ต้องไปเติมสูตรโบราณแบบนั้นครับ เราเติมเลยครับเราเติมถ้าว่าตาม ตามตัวพ่อเขาเนี่ยพ่อเขามีได้มีแชมป์นะครับ เป็นเป็นตัวเนี้ยครับขึ้นชื่อเลยครับของจังหวัดนี้นะครับ ปากไวตีนไวอะไรเงี้ยครับ เราขาดตรงจุดนี้นะครับเราก็ไปแบ่งสายพันธุ์เขามานะครับแบ่งสายพันธุ์ของเจ้าตัวนั้นแหละครับ นะครับมาเพื่อมาเติม เราเราจะได้ครบนะครับเราเสียทุนตรงนี้ไปครับเสียทุน เสียทุน อ่า ก้อนนี้ไปนะครับแทนที่เราจะได้ อ่าง่อนอย่างเดียว นะครับแต่เราได้ สายพันธุ์ที่แบบผสมมาแล้วพัฒนาแล้วอันนี้ work กว่าครับพี่น้องที่แนะนำนะครับคือไม่ต้องมามาแบ่งกับทิศก็ได้ ไปแบ่งกับซุ้มฟาร์มที่พี่น้องอ่ะ ไว้ใจเขาครับ คือการเติมเนี่ยให้ ให้ ให้เลือกเลยครับ ทิศคิดว่านะ ในประเทศไทยเราเนี่ย การพัฒนาสายพันธุ์เหมือน เหมือนมีคนเคยบอกเคยมาคอมเมนต์ทิศว่าว่าทิศพูดเรื่องสายพันธุ์นั่นแหละ สายพันธุ์นั้นสายพันธุ์นี้นะครับ ก็มีคนก็มีว่านะครับมีไม่ได้ว่าหรอกก็ทิศก็ถือว่าดีนะถ้าคิดบวกนะ ยังจะมาพูดเรื่องสายพันธุ์อีกเหรอนะครับทุกวันนี้สายพันธุ์มันถึงกันหมดแล้วนะครับใช่ครับถูกต้อง สายพันธุ์มันถึงกันหมดแล้ว แต่คัดแบบไหนล่ะครับมามา คัดแบบไหนถึงจะถึงสนามจริง นะครับ นักกีฬานะครับอย่าว่าแต่ คอกเดียวกันเลยนะครับ อย่าอย่าว่าแต่สายเดียวกันเลยนะครับคอกเดียวกันนะครับ พ่อแม่เดียวกันนะครับก็ยังลีลาไม่เหมือนกันนะครับผม เพราะฉะนั้นนะครับขึ้นขึ้นชื่อนะครับว่าสัตว์เดรัจฉานนะครับ มันไม่มีชัวร์ครับไม่มีชัวร์สัตว์ประเสริฐก็ยังมันก็ยังไม่ชัวร์ครับมันมีให้เห็นนะครับเพราะฉะนั้นนะครับถ้าจะให้ชัวร์ ถ้ามีทุนนะครับถ้ามีทุน อ่า ถ้ามีทุน เรา เราเลือกคัดผ่านนะครับหรือว่าสายพันธุ์ที่เป็น วี ไอ พี ที่เขาแบบ มีมีเห็นให้มีให้เห็นว่าการจ่ายลูกอ่ะของตัวเนี้ยครับ มันมันมันหาไม่ยากครับ ถ้า ถ้าตัวไหนที่เก่งแล้วมีการจ่ายลูกเก่ง มีสายพันธุ์ที่ดีชัดเจนเนี่ยครับเขาจะมีชื่อเสียง นะครับ แต่สิ่งที่เราจะต้องเตรียมก็คือทุนนะครับก็คือทุน ถ้ามีทุนนะครับไม่ต้องไปไม่ต้องไป ตามเขาก็ได้ครับไม่ต้องไปตามก็ได้ครับ บางทีสายพันธุ์นะครับ สายพันธุ์เดียวนี่แหละครับที่ดังๆเนี่ยบางทีก็มี ซุ้มฟาร์มแถวบ้านเราก็ได้ครับที่เขาไปแบ่งเอาไปฝากผสมมานะครับเราก็แบ่งสายพันธุ์ ไก่จะเก่งมันเก่งด้วยสายพันธุ์ของเขาครับ นะครับมันเก่งด้วยสายพันธุ์ของเขาเลยครับ นะครับไก่ไม่เก่งนะครับเอามาเลี้ยงยังไงก็ไม่เก่งครับ จริงๆนะครับถ้ามันจะเก่งมันก็เก่งด้วยสายพันธุ์นะครับ หนึ่งคอกเนี่ย มันไม่มีพลาดหรอกครับอย่างอย่างเราไป อยากได้แบบ ชัวร์ๆนะครับอยากได้ อยากได้สไตล์ที่เราชอบเนี่ยเหมือน เหมือนเห็นตัวเนี้ย เราชอบเลยของของซุ้มเนี่ย เราชอบเนี่ย ถ้าถ้าพี่น้องไม่อยากพลาดอยากได้จริงๆครับฝากผสม ฝากผสมนะครับ มีเปอร์เซ็นต์ได้ได้นักกีฬาดี ดีกว่าเราวัดดวงนะครับ แต่ถ้าวัดดวงนะครับ มันมีโอกาสได้ไหมก็มีโอกาสได้ครับถ้าพี่น้องมั่นใจมั่นใจในการคัดนักกีฬาการคัดการผสมการบลีดนะครับของบุคคลนั้นๆนะครับ เนี่ยมันก็แล้วแต่ความเชื่อมั่น ความไว้ใจกันนะครับความเชื่อมั่นนะครับความไว้ใจที่ ที่เขาจัดให้นั่นแหละครับมันองค์ประกอบมันหลายอย่างครับ มัน มันก็พูดยากครับเราคือถ้าทิศจะบอกว่าให้ไปเอาตรงนั้นตรงนี้มันก็ไม่ใช่ครับมันก็เหมือนกับถ้าเกิดว่าพลาดมาทิศก็ผิดอีกนะครับเนาะมันอยู่ที่ความไว้ใจนะครับ อย่างเช่นพี่น้องที่มาฟังทิศเนี่ยครับมาติดตามทิศเนี่ย ร้อยพ่อพันแม่เนี่ยต่างคนก็ต่างมี ซุ้มชอบ มีไอดอลของตัวเองนะครับมีฟาร์มที่ชอบนะครับอย่างทิศก็ ขวัญใจทิศเลยนะครับก็คือเสี่ยโอนะครับชัยยันฟาร์มนะครับทิศพูดได้เต็มปากนะครับเพราะเชื่อมั่นเขานะครับเชื่อมั่นแนวทางการเพาะการอะไรเขานะครับการ breed นะครับการเลือกสายพันธุ์ที่จะมา featuring แล้วให้ออกมานะครับเพื่อทำการแข่งขันสนามจริงทิศก็เลยชอบนะชอบแกนะครับ ชอบแนวทางการทำนักกีฬาแกนะครับเพราะว่าส่วนมากจะถึงสนามจริงนะครับถึงสนามจริงเยอะครับ เนาะ แล้วทิศก็เชื่อมั่นว่าพี่น้องนะครับพ่อแม่พี่น้องที่ติดตามทิศก็มีไอดอลเป็นของเป็นของตัวเองเหมือนกันครับเราเชื่อมั่นเขานะครับ เราก็ตามเขาไปขอแบ่งเขาเราขาดตรงจุดไหนขาดแข้งหน้าขาดจิตใจขาดอะไรก็แล้วแต่ครับ เราไปขอแบ่งนะครับแบ่งกับซุ้มฟาร์ม ที่เรามั่นใจอ่ะมาเติมเลยครับ พี่น้องไม่ต้องไป แยกเป็นสูตรโบราณครับไปเอา อันนั้นมามาเติมนะครับ มาร้อยนะครับงอนนะครับมันเป็นสูตรโบราณเอาเยี่ยมาเติมทุกวันนี้ครับทุกสายพันธุ์มันมีรวมอยู่ในตัวของนักกีฬาที่เก่งๆอยู่แล้วครับ ถ้าเราจะเสียทุนจริงๆนะครับก็ให้มันคุ้มนะครับให้มันคุ้มไปเลยครับ เราเลือกเลยครับเราเชื่อใครรักใครมั่นใจใครนะครับก็ให้เขาให้เขาคัดให้นะครับ โอเคครับผมก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเรื่องการเติมนะครับการเติมสายพันธุ์ ให้ ให้ไปแบ่งกับซุ้มที่ตัวเองรักตัวเองมั่นใจตัวเองชอบอะครับเป็นไอดอลเราไปแบ่งเขาเลยครับ ไปแบ่งแล้วก็ติดตาม ติดตาม ตัวที่เป็นดาราของเขาครับ นะครับทุกคนที่เป็นที่มีไอดอลเนี่ยเขาจะรู้ครับอย่างทิศเนี่ยตาม ตามเสี่ยโอเนี่ยทิศก็จะรู้ครับรู้นักกีฬาเขาชื่ออะไรครับ เราตามเขาเขาเป็นขวัญใจเราเราก็จะรู้นะครับเขาผสมถ้ามันตรงใจเราถึงจะไม่เป็นไม่เป็นตัวดังก็ตามนะครับอย่างทิศเนี่ย พอแกบลีด อ้าวเนี่ยคิดไว้ว่าอยากจะทำแต่แกทำก่อนอ้าวไม่เป็นไรเราไม่ต้องผสมเดี๋ยวเราไปแบ่งมา เรามีทุนเท่าไหร่ครับ นะครับบางบางคนนะครับเพื่อนฝูงทิศก็มีครับเอามาทำไมตัวเล็กเสียเวลาเวลา ถ้ามีทุนทิศก็อยากได้ตัวใหญ่นะครับทิศก็เคยบอกแล้วครับ ของดีไม่มีพาราถูกครับนะครับของทิศเนี่ยแบ่งออกไปเนี่ยครับนะครับแบ่งออกไปสามสี่ สามสี่ตัวครับ ไปแบ่งจากฟาร์มใหญ่มาได้ตัวหนึ่งครับตัวหนึ่งก็สามเดือนสี่เดือนครับนะประมาณนั้นนะครับมันใช้ทุนสูงครับ เนาะ กว่าจะได้นักกีฬามา แบ่งให้พี่น้องนะครับได้ไป ต่อยอดเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายๆเด้อพี่น้องเด้อครับมันลงทุนสูงอยู่ครับ แต่ ถามว่าทุกวันนี้นะครับที่ก็ไม่ได้ซีเรียสเท่าไหร่ครับเรื่องการแบ่งสายพันธุ์นะครับถ้าพี่น้องชอบที่ก็แบ่งครับเพราะ ดูจากทรงแล้วครับ ถ้าได้ถ้าเป็นชุดช่วงปีไหนที่ทิศ นำนักกีฬาออกแข่งขันเนี่ยที่ก็จะสร้างแต่นักกีฬาออกแข่งขันครับก็จะไม่ค่อยได้ มาสนใจเรื่องการแบ่งเท่าไหร่ถ้าเกิดว่า ไม่ค่อยได้เปิดแบ่งครับไม่ค่อยได้แจ้งไม่ค่อยได้เปิดแบ่งมีแต่พี่น้องที่แบบอยากได้แล้วเขาทักมาเนี่ยที่ก็จะดูให้ก็ประมาณนั้นครับประมาณนั้น แต่ถ้าทิศว่างจริงๆครับว่างนะครับมีช่วงเวลาว่างไม่ได้ทำตัวนักกีฬาเงี้ยครับ ทิศก็จะมีอ่ามาเปิดแบ่งบ้างครับ แต่นานๆทีนะครับถึงจะได้เปิดแบ่ง ก็สำหรับพี่น้องที่ติดตามนะครับนักกีฬาในซุ้มของพยัคฆ์เมืองชลนะครับ อชอบสไตล์ไหนนะครับก็ทักมาแล้วกันครับทักมาเพราะว่าช่วงนี้ก็ยังไม่ได้เปิดแบ่งครับถามว่ามีไม่มีครับมีเยอะเลยแหละครับแต่ยังไม่ได้เปิดแบ่งนะครับผมยังไม่ได้เปิดแบ่งมีตั้งแต่สามเดือน ยันหกเดือนนั่นแหละครับ แต่ถ้าพี่น้องชอบในส่วนไหนนะครับ สายไหนตัวไหนนะครับลูกหลานตัวไหนก็ลองทักมา ถ้าทิศว่างที่จะดูให้นะครับว่างที่ดูให้ก็พาราก็เป็นเป็นคู่ครับถ้าเป็นคู่สามเดือนก็ อ่า สามใบเทานะครับสามใบเทา โอเคครับผม ส่วนลูกเจ้าเทาแลมโบนะครับยังไม่มีเด้อพี่น้อง เป็นนักกีฬาหนุ่มที่เพิ่งจะเฉิดฉายนะครับ ดูก่อนว่าถ้าไฟนี้ผ่านไปนะครับไฟนี้ก็น่าจะทำการแข่งขันก็น่าจะ ถึงนะครับหลักแขนอยู่นะครับ ก็มีโอกาสสูงครับเพราะว่าทีมงานเข้ามาเยอะเหลือเกินนะครับ มีแต่คนจะฝากนะครับผม ก็ ใจทิศก็อยากให้ผ่านไฟนี้สวยๆก่อนครับ ถึงจะ หาผู้สาวให้เขานะครับแต่แม่พันธุ์หลักก็พร้อมครับตอนนี้ที่ทำสาวไว้เยอะครับ ที่ทำสาวไว้เยอะเพราะว่า ไม่ว่าจะเป็น อองค์บากนะครับสามพี่น้องนะครับซีซ่าแล้วก็วีคอสเนี่ย รอต่อคิวนะครับ รอต่อคิวทำการแสดงต่อจากเจ้าเทาแลมโบครับสามพี่น้องครับ เป็นนักกีฬาสามพี่น้องพ่อแม่เดียวกันครับเป็นลูกของเจ้าเยียโหดนะครับลูกของนางเยียโหดกับ เจ้าน้องโอครับนี่ก็เป็นสายเลือดของชายยันเหมือนกันครับ แม่เดียวครับ แต่ว่า ได้ถึงสนามทั้งสามตัวนะครับผม ก็พร้อมที่จะเป็นพ่อพันธุ์นะครับ พร้อมที่จะเป็นพ่อพันธุ์ได้นะครับ ทิศก็เตรียม ทำสาว สาวๆไว้ครับ แม่พันธุ์หลักนะครับ ก็ก่อยเยอะครับเนี่ยมันไม่มีล็อกจะเก็บครับ ยังไม่มีเวลาว่าง ทิศก็ทำตัวเจ้าเทาอยู่ตอนนี้ครับ เตรียมตัวออกไปหาเนื้อคู่วันที่สองนี้นะครับผม โอเคครับใน ส่วนของการ พูดคุยวันนี้นะครับ ก็เน้นทักทายพี่น้องนั่นแหละครับ หลักๆก็ หัวข้อก็ไม่มีอะไรมากมายครับ ก็เป็นเรื่องของการเติมสายพันธุ์นะครับ ก็มี ทิศก็แนะนำได้ตามที่ทิศแจ้งไปนะครับ ไม่ต้องไปเติมเป็นอย่างๆครับ เติม หาสายเลือดที่ชัดเจนมาเติมเลยครับ ได้กำไรกว่านะครับ คือก็ ทุนเราไม่ไม่ไม่เสียหลายครับ ไม่เสียหลาย เราคุ้มคุ้มทุนในการเติมครับ ถ้าไปเอาง่อน มาเติมเอาเยียมาเติมอย่างเงี้ยครับ เราได้แค่อย่างเดียวแต่เราเสียทุน ทุนมันก็ใช้ประมาณกันนั่นแหละครับ สายพันธุ์ทุกวันนี้มัน มันไม่ไม่มีถูกครับ ถ้าดีนะครับผม โอเคครับผม อ่าก็ฝากพี่น้อง อ่ากด ไลค์กดแชร์ให้ทิศด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจนะครับเนาะเวลาเห็นพี่น้องมากดแชร์ แล้วก็มากดคอมเมนต์มาคุยกันทิศมีกำลังใจเด้นะครับมีกำลังใจ เวลาว่างทิศก็อยากจะมาทำคลิปทักทายกับพี่น้องโอเคครับ ฝาก พี่น้องเป็นกำลังใจให้ทิศนะครับด้วยสำหรับพี่น้องที่ติดตามกันตลอดก็ขอบพระคุณอย่างมากครับผม สวัสดีครับ